นี้นะคะก็จะสอนในเรื่องของคำพ้องเสียงนั่นเองคำพ้องเสียงนั่นเองนะคะนะก็ จากต่อจากคลิปที่แล้วนะคะในเรื่องของคำพ้องรูปนะอันนี้เป็นคำพ้องเสียงนะคะคำพ้องเสียงคือคำที่ออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนไม่เหมือนกันนะคะนะ ให้นักเรียนนะคะนำคำพ้องเสียงที่กำหนดให้ไปเติมลงในประโยคให้ถูกต้องค่ะ พร้อมนะคะสังเกตนะอ่านว่าพุทธเหมือนกันเลยแต่รูปไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะอ่านว่าพุทธเหมือนกันเลยนะคะนะ ข้อที่1ค่ะคุณยายเก็บดอกพุธ ดอกพุธนะคะ เราเขียนแบบนี้นะดอกพุธนะคะ <coughs> ต่อไปค่ะ ไปบูชาพระพุทธค่ะ ไปบูชาพระพุทธรูปทุกวันพุธนั่นเองค่ะ นะ ก่อนที่ครูจะเฉลยก่อนที่ครูจะเขียนลงไปน้องๆลองเดาก่อนนะคะว่าเป็นคำไหน นะถือว่าเป็นการทบทวนหรือเป็นในการ วัดผลตัวเองว่าเรามีความรู้มากน้อยเพียงไหนนะข้อที่2ค่ะ ข้าราชการผู้หนึ่งถูกโจรฆ่า ข้าราชการนะ ข้าราชการผู้หนึ่งถูกโจรฆ่า เพื่อชิงทรัพย์สินมี ค่าคอควายนะคะ แบบนี้ ต่อนะข้อ3ค่ะ เขาทำไมเอ่ยกระบุงนะคะเป็นเครื่องจักสานใช่ไหมนะ เขาสานนะอันนี้นะสอเสือกันนะคะ เขาสานกระบุงสำหรับใส่ข้าวสารค่ะรอเรือจ้า บริเวณศาลพระภูมินั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่4กันนะคะ หญิงสาวเลือกอะไรเอ่ยหญิงสาวเลือกสรรจ้ะ อันนี้นะสอรอรอนะจ๊ะ หญิงสาวเลือกสรรแต่เสื้อผ้าสีสันสดใสค่ะ สออะนอสันนะจ๊ะคือคำนี้ เพื่อใส่ไปงานเลี้ยงนั่นเองค่ะ เรามาต่อข้อที่5กันนะคะ ฉันไม่ มองไอ้ไม่ไม่ฉันไม่ได้ทำให้บ้านถูกไฟ ไหม้นั่นเองค่ะ เรามาต่อข้อที่6กันนะคะ ฉันเห็นร้านช่าง ศิลปะนะ ช่างศิลป์นะคะ นำสายสิญจน์นะมาโยงรอบบ้านนะคะ สายสิญจน์ แบบนี้นะ ข้อต่อไปนะคะ เถาวัลย์พันนะเถาวัลย์พัน นี้โอ้ยขอโทษค่ะ เขาไปบอกว่าเป็นลักษณะของพืชพันธุ์เถาวัลย์ใช่ไหมนะอันนี้ครูใส่ผิดนะ โอเคเถาวัลย์พันนี้ เลื้อยลำต้นเกี่ยวพันเนี่ยลักษณะของการผูกกันพันต้องเป็นอันนี้ค่ะ ต้องอ่านโจทย์กันนะต้นไม้ใหญ่ นะคะอันนี้เป็น ลักษณะของพืชพันธุ์พันไม้พันธุ์สัตว์เนี่ยค่ะต้องเป็นทอทงสระอุด้วยนะคะแล้วก็การัน ต่อไปค่ะข้อที่8ค่ะเมื่อวันจันทร์นะ เมื่อวันจันทร์อันนี้เราเขียนบ่อยนะ อาจจะง่าย <laughs> ต้นอะไรคะต้นจันทร์นะ ที่หน้าบ้านโค่นล้มค่ะเป็นชื่อต้นไม้นะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อ9พร้อมกันนะ คุณอะไรเอ่ยคุณย่าบอกให้คุณปู่ตัดหญ้านะคุณย่า ยอยักษ์นะ ตัดหญ้าหอยอนะ แบบนี้ค่ะ คุณปู่ ขอโทษนะคุณย่าบอกให้คุณปู่ตัดหญ้าหน้าบ้านให้โล่งเตียนนะคะ ต่อไปข้อ10ไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ คนส่วนใหญ่ชอบเลี้ยงสุนัขเพราะเป็นสัตว์ นะสัตว์นะต่างๆวอแหวนกลันนะคะ ที่มีความซื่อสัตย์นะคะความซื่อสัตย์สุจริตยอยักษ์กลันค่ะ เรามาต่อข้อ11นะจ๊ะ ควานช้างควานช้าง นะควานช้างเราใส่ตัวอะไรเอ่ย ยอหญิงนะจ๊ะคนที่เลี้ยงดูช้างใช่ไหมกำลังใช้มือควาน หาของในน้ำค่ะ ควานช้างนะยอหญิงนะ กำลังใช้มือควานหา ของในน้ำค่ะ ข้อ12นะคะเขาพบเหตุการณ์นะคะ นะรอนองการันค่ะที่ตื่นเต้นที่เมืองกาญจอจานอนุการันกาญจนบุรีเนาะ นะคะ เขาพบเหตุการณ์ ที่ตื่นเต้นที่เมือง กาญแบบนี้นะคะ ข้อ 13 ค่ะ คุณแม่ทำแกงบวชฟักทองในงานบวชพระนั่นเองค่ะ บวชฟักทองนะ แกงบวชดอเด็กค่ะ บวชพระนะคะ ชอช้างจ้ะ ข้อที่ 14 ประชาสัมพันธ์นะคะ กล่าวชื่นชมนางสาวไทยว่ามีผิวพรรณดี นะ โอเคค่ะ ประชาสัมพันธ์นะคะ นะทอการันค่ะทอทงการันนะคะ ส่วน ผิวพรรณนะ เป็นรอหันนะคะ เป็นรอหันนะ ผิวพรรณ นั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นแบบฝึกหัดนะคะ นะ เล็กๆน้อยๆ